บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังวสังเยปิวิงสุนราสภากันหังทกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหาอาสุงอนันทราหุรากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโปปิติภาคัสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคโวกุมารากัสโปเถโรมเหติจิตตวาทโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปรีนันทสี วลีเถราปัญจอิเมชาตานารเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชยันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชกังปัจโตอาสิอวาเมอังคุลิมาระกังหันทโมรปริตัญจะอนานา สุตกัง อากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินนาวสัญยุตตาสัตตาปะการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรันนตุปัทวะอเสสาวิรนังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชนะปมัติวิหารันตังมหิตเล สัทธาปรินตุเตสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชิพานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาปริโตจารามิชินะปัญชเลติ